สวัสดีเจ้า ง่ายๆเจ้ารักบ้านเกิดสาวเหนือเจ้า วันนี้ง่ายๆจะมาทำอันที่เราเคยทำไว้คือผักกาดแห้งนะเจ้า นี่หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ที่เราทำไว้แล้วเดี๋ยวจะแล้วก็ตากแห้งไว้แล้วนี่ เดี๋ยววันนี้เราจะเอามาทำเป็นกับข้าวแล้วเจ้า วันนี้เราจะทำ ผัดผักกาด ผัดผักกาดแห้งใส่หมู เดี๋ยวมารอดูวิธีทำกันนะเจ้า เราก็จะเอาผักกาดมามาลวกน้ำให้มันนิ่มก่อนนะเจ้า เราเอาไปต้มไว้สัก สักประมาณสักสิบห้านาทีนะเจ้า เดี๋ยวพอผักกาดนิ่มแล้วเราจะเอาออกมาหั่นแล้วก็จะเอามาผัดนะเจ้า นี่เจ้าตอนนี้คือผักกาดผักกาดแห้งนะเจ้า ตอนนี้เราเอาไปลวกน้ำมันก็นิ่มเรียบร้อยแล้วเจ้านิ่มแล้วเนี่ย แล้วเราก็ไปบีบเอาน้ำออกนะเจ้า บีบเอาน้ำออกเสร็จเดี๋ยวเราจะหั่นนะเจ้า และนี่ก็คือเครื่องปรุงหมูกระเทียมสับพริกสับที่เราจะเอาลงไปผัดนะเจ้า โหทำเสร็จแล้วเจ้า หน้าตาเป็นไงของเจ้าน่ากินก็ น่ากินมากขอบอกว่า ว่าแบบว่า มันเป็นผักกาดแห้งแล้วก็เอามาผัดนี่แบบมันอร่อยอ่ะ นี่ กินแบบฮ้อนๆ อืม กินกับ ถ้าได้ข้าวต้มกุ้ยสักถ้วยหนึ่งเข้ากันเลยเจ้า อร่อยมากเลย อร่อยมากค่ะ ลำแต๊ๆเลยเจ้า อร่อย อร่อย ลำขนาดเลยเจ้า เป็นได้บ้างเจ้ากับผัดผักกาดแห้งใส่หมูสามชั้นนะเจ้า ลองไปทำดูกันนะเจ้า วิธีทำแล้วก็วิธีทำผักกาดตากแห้งก็จะอยู่ในคลิปคลิปที่เคยลงมาแล้วนะเจ้า จะได้ก็เข้าไปค้นหาไปดูกันนะเจ้าในในคลิปที่ชื่อว่าตอนผักกาดตากแห้งนะเจ้า พอตากเสร็จแล้วมันก็เก็บได้เมินเจ้า เก็บได้เป็นปีเลยเจ้า เราอยากอยากกินอยากกินตอนไหนก็เอามาทำกินนะเจ้า เจ้าสำหรับคลิปนี้วันนี้ง่ายๆลาไปก่อนแล้วเจ้า คลิปผักกาดตากแห้งผัดใส่หมูสามชั้นนะเจ้า ไปละเจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามง่ายๆด้วยนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย ไปละเจ้า